สวัสดีจ้า มื้อนี้มาหาซื้อจุบจ้า
สวัสดีครับ
จ้า เพิ่นเฮ็ดเลี้ยวจ้าเพิ่นเฮ็ดเลี้ยวเลี้ยว
อืม
ติดตามเพิ่นเด้อซื้อวางใด
ช่างงอกครับ
เออช่างงอกซ่อมรถดีจ้า
อืมช่างงอกอืม
พุ่นน่ะจ้า
อืม
สิมาซื้อจุบน้ำเพิ่นมื้อนี้
<laughs>
ซื้อจุบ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 
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปอันในเด้อจ้า
อืม
ของช่างงอกก็มี เบิ่งรถเพิ่นน่ะ
รถซ้อมรถขายกับซ้อม
เป็นยูทูบเบอร์เด้
อ่า
สร้างก็อยากเป็นยูทูบเบอร์ เพิ่นเฮ็ดเลี้ยวเพิ่นเฮ็ดเลี้ยว
เห็ดเลี้ยว เห็ดเลี้ยวเห็ดตำรวจนี่ละ
ร้านเพิ่น
ผู้ใดสนใจเรียนรถเรียนหยังก็เปิดกันไปในซองนั่นละ
คนหลาย รุ่นเก่า เยี่ยมมาก
ตัวยางแล้วหมดตัว
มีทุกเคอาเจ้าไปใส่เคอาเจ้าไปใส่
ยางรถยางรถ ยางไปหารถอันแว่นไป
ใส่
ยางไปหุ่นละเออจะว่า
เคอาเจ้าไปใส่เคอา
เออยางไปเบิ่งรถชุบบอกกันออกทีมบ้างหันไปกี่พัตมาบ้างหันสองสาม
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่รถขายที่นี่เห็นป่ะนี่นี่นี่มึงนี่ยางต่ำๆด้วยนี่
ไหน
นี่ครับรถขายนี่นี่ลงไปนี่
นี่ดิ
มีรถขายนะมาสิ
รถขายรถขายสนใจสนใจ
อ่าครับ
มาเด้อจ้ามาเด้อสนใจ
เออ นี่ครับสองคันนี่กับแม่นนี่นี่
บีด มันร้านภาษีมากแล้วเนาะบัดนี้
เออ อันนี้รถกลุ่มเด้อนี่กลุ่มรถกลุ่มสองที่ละกลุ่ม
อันนี้พวกบีดนี่เนาะบีดเรียวเอ็ด L L เอ็ดเนาะ
LS ครับ LS LS ครับมีอยู่สองคัน
ผู้ใดสนใจก็ มาเบิ่งได้จ้า
อ้าวโอเคละ
คุณน่ะจ้าโอ้รถหลายตัวนี่แม่ รถเพียบรถเพียบช่างงอก น้องรัก น้องรักสั่งมวยจ้า โอเคอาเจ้าใส่
พูดเด็มีตะโพก
อันรถเก่าๆเจ้าอันนี้คนมาเบิ่งได้กี่แม่ขายไป
ว้าวยังหลาย
อยู่ใส่อยู่ใส่
นี่คันหนึ่ง
อันยังไม่ห้าแม่ รุ่นบุกเบิกจ้ารุ่นบุกเบิก สมัยพอ
นี่เด้ RX 100ดีเด้
นี่ RX 100เขาเบิ่งนี้เนาะบัดนี้เนาะ
บ่ต่ำจะต้องต่ำกว่านี้กล้องเจ้า
นะ ซ้ำนี่นี่ข่อยกล่องสั้น
เออนั่นเด้ครับ
เอ้ย นั่น
RX 100 เล่มทะเบียนมี
RX 100อ่ะ นั่น
ราคา
เท่าใดนี่
8,000 ครับ
โอ้
ต่อคุยกันได้
ผู้ใดสนใจก็คุยกันได้
โฟกัสเลยครับโฟกัสเลย
เอาบ่แพงตัวเนี่ย
บ่แล้วก็เอามา 7,000 ก็เอามานั่นน้อย
เอ๊ะ เต็มเลย เอารถนั่นเจ้าไปใส่
ได้แค่อ่ะ
ใส่ละ
ไม่ตะโค้งมันเพราะว่ากับเก็บสีนี่
ฮะ
ถ้าจะแดงๆอ่ะละนี่เดี๋ยวเก็บงานนี่
เจ้าไปซื้อฟอร์ดมาว่านะ ว่าเจ้าไปซื้อฟอร์ดมาว่านะ
ใช่ล่ะ
ฟอร์ดสี่ประตูนะ
เออ
เท่าใดนะ
ขอมา
เท่าใด
35,000
อ้าวที่ พี่น้อง เสี่ยงอกซื้อมา 35,000 ว่าอย่างเจียวเลยว่ามันจะขี่ออกคลิปดีเว้ย เอาอีหลีวะ
ขี่ดีคือหยัง
อีหลีวะ บ่มีอีก บ่มีอีกวะ
น้องเอามาให้ขี่ ปอดสี่ประตู เดี๋ยวค่อยคันนี้ล่ะออกทริป หาขี่คลิป
จ้ะ
ออกคลิปแล้วไปเล่นน้ำ
เออ เออ เออ
จ้ะ เป็นอีหยังเนี่ย อันตุ้ย อีหยัง อีหยัง เอา ติดตะเกียบไปตะหนีมานี่ ติดตะเกียบไปตะหนีมานี่ กับพี่ตะโกนหัวเทียนกับหลัก
คนในบักโน่พันหนึ่ง เอาผู้ละพัน
นี่ดิ